เอาละค่ะในนี้เราก็เข้ามาอยู่ในห้องกันเรียบร้อยแล้วนะคะ งั้นเราจะมาทำความรู้จักกับพี่ก้าวนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ในนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้างไหมคะ พี่ก้าวช่วยแนะนำให้หน่อยได้ไหมคะ
โอเคได้ครับก่อนอื่นพี่แนะนำตัวเองก่อนนะครับพี่ก็คือพี่ก้าวนะครับตำแหน่ง Operation Manager นะครับโรงแรม Orchidacea เดี๋ยวพี่พาน้องกัจจังเข้าไปดูในห้องดีกว่าว่าเรามีอะไรกันบ้างนะครับ
ค่ะ
โอเคเริ่มเข้ามาเลยเนี่ยพอเราเหยียบมาที่พื้นเลยเนี่ยเราก็สังเกตได้เลยว่าอุณหภูมิเย็นขึ้นใช่ไหมครับเพราะว่าที่นี่เราใช้พื้นเป็นกระเบื้องนะครับเพราะว่าเรารู้ว่า เราอยู่ในทะเลใช่ไหมมันร้อนก็เลยต้องใช้พื้นกระเบื้องมันจะช่วยลดอุณหภูมิได้นะครับเดี๋ยวเชิญเข้ามาเลยนะครับห้องที่เราอยู่ตอนนี้จะเป็นห้อง deluxe นะครับถ้าเกิด เพื่อนๆที่อยู่ในที่กำลังดูวิดีโออยู่นะครับโอเคก็จะเห็นว่าเราจะมีเก้าอี้อยู่ทั้งข้างนอกที่ balcony ครับแล้วก็ข้างในตรงนี้ด้วยนะครับ เรามีการแบ่งโซนเป็นห้องนอนตรงนี้เล็กๆครับเป็นห้องนี้จะเป็นเตียง king เป็นห้องของคุณพ่อคุณแม่ของน้องกันจังใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเคครับ ทีวีนะครับ32 นิ้วครับ โอเคมีไดร์เป่าผมมาอยู่ตรงนี้นะครับชั้นวางกระเป๋า มีมินิบาร์ อยู่ข้างในนี้นะครับ ซึ่งราคาก็ แทบจะไม่ได้ต่างจากข้างนอกเลยนะครับ จะมีชุดกาแฟนะครับ ฟรีตรงนี้น้ำดื่มนะครับวันละ2ขวดนะครับ จะมี safety box อยู่ในห้องนะครับ ในตู้เก็บของนะครับ แล้วก็อุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆนะครับ ส่วนในห้องน้ำนะครับ ก็จะแบ่งโซนเปียกแล้วก็โซนห้องน้ำเอาไว้นะครับ ลักษณะนี้ครับ ครับ
เราจะมาทดลองใช้กันว่าห้องนี้กับห้องนู้น ห้องไหนจะ สบายกว่ากั ไปกันเร็ว ไปน้องพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ไป ไปน้องลองกลิ้งขึ้นไปบนเตียงนี้สิ สบายไหม สบายไหม สบายไหมกลิ้งปิ้งปิ้งอย่างนั้นน่ะสบายไหม มาเร็วเราไปทดลองใช้ตัวต่อไปมาเร็ว
เริ่มใหม่เหรอ
เร็วเรามานั่งที่อันนี้ดีกว่าว่าเรามันจะนุ่มไหมมาเร็ว
นุ่ม
นั่ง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  นุ่มไหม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 นุ่มหมอนุ่มหมอ เราดูห้องต่อไปกันเร็วไปกันเฮ้ยวิวสวยจังเลยอ่ะเฮ้ยออกไปดูข้างนอกดีกว่า
เฮ้ยเปิดไง มันมีเรือด้วย
เฮ้ยจริงด้วยอ่ะมาดูเร็ว คุณนาย
มีเรือด้วยมีเรือด้วยมีเรือด้วย
อ๋อ
โอ้โห มีเรือด้วยมีคนว่ายน้ำ
น้องเราไปดูห้องต่อไปกันเลยไหม
เฮ้
ไปกันเลย ไปเร็ว เอาน้องสบายไหม น้องลองกลิ้งขึ้นไปสิ สบายไหม
ลิงลิงลิง ลิงเหมือนแกงกะหรี่
เอาลอง เอาละค่ะ เราไปดูห้องนู้นกับห้องนี้กันแล้ว ส่วนห้องนู้นจะเป็นห้องแม่กับของพ่อหนู แล้วก็ห้องนี้ก็จะเป็นห้องน้องกับห้องหนูนะคะค่ะ เราก็ รีวิวสองห้องนี้เรียบร้อยแล้ว งั้นเราก็จะให้พี่ก้าว พาเราเดินชมรอบโรงแรมกันเลย ไปกันแล้ว เอาละค่ะ หลังจากที่เราได้เช็คอินเข้าไปแล้ว เข้าไปดูในห้องของเราแล้วนะคะ ว่า ห้องเราหรูหรือยังหรือว่าหรูไหม แล้วนะคะ แล้วเราก็มาพักทานข้าวที่พาพิโลพูบานะคะ นี่คือเมนูอาหาร แล้วเราไปดูกันว่าอาหารของเราเราจะสั่งอะไรมากินบ้าง เอาละค่ะ ตอนนี้ก็อาหารเต็มโต๊ะแล้ว เพื่อนๆอยากรู้ไหมคะว่าอาหารที่อยู่บนโต๊ะเนี่ยค่ะ คืออะไรกันบ้าง พี่บัตรลังคะ
ครับ
ที่วางอยู่บนโต๊ะนี่มีอะไรบ้างอะคะ
ครับผมอาหารบนโต๊ะนี่มี appetizer มี shrimp cocktail ครับผมเป็นอาหารเรียกน้ำย่อยครับผมต่อมาก็มี deep fried prawn ครับผม ต่อมา surf and turf ครับผมมีกุ้งกับเนื้อครับผม and เฟรนช์ฟรายต่อมาครับผมมีพิซซ่าฮาวายฮะ เห็ดพิซซ่าฮาวาย คลับแซนด์วิช deep fried shrimp แล้วอาหารไทยก็มี ยำวุ้นเส้นครับซีฟู้ดครับผม ครับผม
มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลย งั้นเรามาลองชิมกันดีกว่าว่าอาหารจะอร่อยไหม เอาละค่ะ นี่ก็คือชิมค็อกเทลเริ่มจากจานแรกกันเลย เราจะวิธีกินง่ายๆนะคะ เอาน้ำสลัดเทลงไปวันนี้นะคะ อันน่าสวย
Yes. Big one.
อัน น่า
Big beer. Big beer มันก็
งั้นเรามาจิ้มกันเลย
Oh, 190 บาท
แกะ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 
And salmon, salmon. <laughs>
งั้น งั้นอุ้ยผิดทางผิดทาง จึง จึง จึงจึง อร่อยมาก อร่อยมากเลยค่ะ เอาละค่ะ นี่คือจานที่สองคือพิซซ่าฮาวายนะคะ อ้าว หนูเป็นคนหนึ่งที่ขาดซอสมะเขือเทศแล้วจะกิน พิซซ่าไม่ได้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเลย มันมีสับปะรด มีแฮม มีผัก แล้วก็เครื่องเทศอื่นๆ แบบอร่อยมากค่ะ แล้วก็มีแป้งที่นุ่ม แล้วอันนี้ก็ ชีสเข้มข้นมากค่ะ รู้สึก อร่อยแบบฟินจนบอกไม่ถูกค่ะ เอาละค่ะ ก็ถึงจานที่3แล้วคือ Surf and Burn นะคะ วิธีกินก็เหมือนกับอันแรกเลยค่ะ แค่ใส่เจ้านี่ไป ยาฮู งับงับ โอเคแล้ว มาลองกินกันเลย เอาละค่ะ ตอนนี้กำลังตัดอยู่ ได้แล้ว จิ้มจิ้มจิ้มเนี้ย จะลองแล้วนะคะ อร่อยมาก เป็นอาหารซีฟู้ดที่ เป็นแบบ เนื้อมันนิ่ม กุ้งตัวใหญ่ กุ้งแบบนี้ไม่เคยกินมาก่อนแต่อร่อยมากค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็คือจานที่4 Deep Fried Prawn นะคะ ก็เหมือนกับจานแรกเลยเท น้ำนี้เข้าไปนะคะ ยำ อันตื้ออันเนอ เทียนสวยปะล่ะ อันนี้นะคะตักอย่างนี้แล้วก็หั่นนะ อันนะเรามาลองชิม เอา อร่อยมากค่ะ เขาเอา กุ้งที่นุ่มมากนะคะ มาทำให้เป็นขนาดนี้เรียกว่าสุดยอดมากเลยค่ะแล้วมันอร่อยมากค่ะ เอาละค่ะตอนนี้ก็ถึงจานที่ 5 กันแล้วนะคะคือคลับแซนด์วิชนะคะ เราจะมาลองชิมดูนะคะ ได้แล้วจะจิ้มซอสแล้วนะคะ นะคะ แซนด์วิชเนี่ย ก็มีมะเขือเทศนี่เดี๋ยวหันให้ดูใช่หมดนะคะ มีมะเขือเทศมีผักแล้วก็มีหัวหอม แล้วกินแล้วรู้สึกอร่อยมากค่ะเพราะทุกอย่างควบคู่กันได้ดีหมดเอาละค่ะตอนนี้เราก็ กินข้าวเสร็จแล้วแล้วก็เดินดูรอบๆนี้ที่มี รอบๆโรงแรมแล้วก็มีบรรยากาศร่มรื่นน่าอยู่ อ๋ออีกเรื่องหนึ่งคือตอนนี้ใกล้เวลาจะไปเล่นน้ำแล้ว เราลงไปเล่นกันไหม สระตรงนู้น ไปเล่นกัน เอาละค่ะตอนนี้เราก็ถึงสระว่ายน้ำแล้วนะคะ งั้นเราไป ลองว่ายน้ำกันเลยดีกว่า มาเร็ว ค่ะตอนนี้เราก็ ว่ายน้ำกันจนเหนื่อยแล้วเราก็มากินดินเนอร์กันที่โรงแรมนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามดูนะคะว่า อาหารเนี่ยจะมีอะไรมาบ้าง
วันนี้หนูสนุกมากเลยที่ได้มาพักที่ Orchidacea ซึ่งบรรยากาศและวิวที่นี่สวยงามมาก และ ทุกครอบครัวสามารถมาเที่ยวที่นี่ได้เพราะ ราคาห้องพักไม่แพง และขอเชิญชวนเพื่อนๆ หรือทุกคนที่อยากมาพักที่นี่ ให้มาพักที่นี่ในวันหยุดด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้หนูขอจบทริปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปของหนูในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ